ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้เป็นปีที่ครบรอบวันคล้ายวันเกิด หนึ่งร้อย ปี และวันคล้ายวันเสียชีวิตของอาจารย์จำนงรังสิกุล ผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งโทรทัศน์ไทย ผู้วางรากฐานรายการโทรทัศน์ต่างๆ ที่มุ่งส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมประเพณีไทย ทั้งด้านจิตรกรรม ภาษาหนังสือ วรรณศิลป์ นาฏศิลป์ และดนตรีไทยนอกจากนี้ยังมีบทบาทในการบัญญัติศัพท์ อาทิพิธีกร เพลงลูกทุ่ง ขึ้นใช้ในวงการโทรทัศน์จนถึงปัจจุบัน และยังมีรายการโทรทัศน์ต่างๆ ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก อาทิ รายการโต๊ะกลมไทยทีวี ซึ่งอาจารย์จำนงรังสิกุล เป็นผู้คิดรูปแบบรายการเอง และยังรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินการอภิปรายปัญหาน่าสนใจที่ประชาชนอยากทราบ โดยเชิญบุคคลสำคัญต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นมาร่วมรายการ นอกจากนี้ยังมีรายการลับแลกรสด ซึ่งเป็นรายการที่ค้นหาเพชรน้ำงามในวงการกวี มาประดับวงการอย่างมากมาย ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง อาทิ พินโยศรีจำลอง จินตนาปิ่นเฉลียว นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์
จริงๆจุดประสงค์ในการจัดงาน ร้อยปีชาตกาล ชาตกาลชีวิตของคุณจำนงเนี่ยก็ เกิดจากความคิดที่ คนรุ่นรุ่นเดียวกับผมเนี่ยรุ่นอายุมากกว่าผมบ้างเล็กน้อยเนี่ยเขาก็ รีบชิงหนีติดตามคุณจำนงไปหรือชิงหน้าก่อนคุณจำนงไปเนี่ยเรานับวันรุ่นผมเนี่ยรุ่นอาจจะเรียกว่าพิมพ์เอหรือก็ได้นะฮะมันเหลือน้อยจำนวนเต็มทีแล้วทีนี้เราก็มีความคิดว่าเด็กรุ่นหลังที่เขาเคยสัมผัสงานของคุณจำนงเนี่ยเขาเกิดระลึกถึงคุณงามความดีของคุณจำนงเป็น ตัวแบบอย่างที่น่าจะเดินเจริญรอยตามเนี่ยก็เลยคิดอาจทำงานอันนี้ขึ้นมาเพื่อให้มันเป็นตำนานสำหรับคนทำการโทรทัศน์จะได้รู้ว่าบุคคลที่บุกเบิกวงการโทรทัศน์ที่แท้จริงอย่างแน่นอนเลยเนี่ย คือคุณจำนงรังสิกุล
ในปีนี้เหล่าบรรดาคนโทรทัศน์ไทยที่เคยร่วมงานกับอาจารย์จำนงรังสิกุล ตั้งแต่ยุคแรกที่เรียกว่าไทยทีวีสี่บางขุนพรหมจึงร่วมกันจัดงาน หนึ่งร้อย ปีชาตกาล อาจารย์จำนงรังสิกุลขึ้น เพื่อเป็นการรำลึกและเชิดชูอาจารย์จำนงรังสิกุล โดยมีพลอากาศเอกกำธลสินธวานนท์องคมนตรี เป็นประธานคณะกรรมการอำนวยการจัดงาน ซึ่งจะมีการจัดงานตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียน นิสิต นักศึกษา และประชาชนทั่วไป ได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่ให้ทั้งความรู้ความบันเทิง ตลอดจนการสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมไทย โดยเริ่มจากงานทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันเสียชีวิตของอาจารย์จำนงรังสิกุล ในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ที่วัดมกุฏกษัตริยาราม ต่อด้วยการจัดงานโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ในวันที่ สอง มีนาคม และในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม จะมีพิธีเปิดรูปปั้นอนุสาวรีย์อาจารย์จำนงรังสิกุล จากฝีมือของยอดชายเมฆสุวรรณ นอกจากนี้จะมีการจัดงานเทศกาลโทรทัศน์ไทยในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม มิถุนายน และการจัดงานในรูปแบบอื่นๆอีกมากมาย
ในปีนี้เราจะมีการฉลองจัดงานตลอดทั้งปีมีเกือบทุกเดือนเลยนะคะ ก็เรียนเชิญคนโทรทัศน์นะคะ ตอนนี้เราไม่มีแบ่งสีแบ่งช่องใดๆทั้งสิ้นนะคะ เชิญทุกท่านที่เป็นคนโทรทัศน์ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ยมาร่วมงานได้เลย
ทั้งนี้การจัดงาน หนึ่งร้อย ปีชาตกาล อาจารย์จำนงรังสิกุล จัดขึ้นโดยความร่วมมือของมูลนิธิจำนงรังสิกุล ชมรมส่งเสริมโทรทัศน์ และบริษัท อสมทจำกัดมหาชน ผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมงาน หนึ่งร้อย ปีชาตกาล อาจารย์จำนงรังสิกุลได้ตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้